สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาติดต่อเรื่องอะไรครับ
มาพบพี่อู๋ค่ะ เดี๋ยวเชิญไปหน้าอาคารเรียนนะคะ แล้วก็ขึ้นไปห้องแรกเลยค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพของนักบัญชี นักบัญชีเนี่ยต้องมีลักษณะเป็นนักวางแผน ช่างสังเกต มีความรอบคอบ แล้วก็ชอบทำงาน
ขอโทษนะคะ เห็นพี่อู๋ไหมคะ
อ่ะพี่อู๋ มาก่อนค่ะ มาก่อนค่ะ มานั่งด้วยกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปตามหานะคะพี่อู๋ ไหนๆก็มาละ มานั่งฟังด้วยกันก่อนนะคะอ่ะเริ่มใหม่เลยนะคะ สรุปว่าบุคลิกภาพของนักบัญชีต้องมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ทบทวนค่ะ เป็นนักวางแผน ช่างสังเกต เป็นคนรอบคอบแล้วก็ชอบทำงานเกี่ยวกับตัวเลข ใครชอบทำงานเกี่ยวกับตัวเลขบ้างคะ ใครชอบตัวเลขบ้างยกมือขึ้น
หนูค่ะ
อ่าเห็นไหมคะ ชอบตัวเลข คุณครูจะบอกว่าที่พวกเราตัดสินใจเลือกเรียนสาขาวิชาการบัญชีเนี่ย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการเรียนสาขาบัญชีเนี่ยไม่มีตกงาน มันตอบโจทย์กับตลาดแรงงานในอนาคตมากๆเลยนะคะ นอกจากเราจะไปทำงานในสถานประกอบการได้แล้วเนี่ย มันยังเอาไปต่อยอดกับการประกอบธุรกิจได้ด้วย หมายความว่าเราสามารถไปเป็นผู้ประกอบการก็ได้นะคะ และแน่นอนว่าเรียนบัญชีที่เซนต์นีโอไม่มีตกเทรนด์แน่นอนค่ะ เพราะเราสอนแบบการเรียนการสอนแบบเน้นปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป การยื่นระบบภาษีผ่านออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ กระบวนการจัดทำกระบวนการการทำบัญชีทุกอย่าง เราเน้นเป็นยุคดิจิตอลหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนแบบเก่าๆแบบนั่งจด นั่งฟังแล้วก็ทำตามจะไม่มีแน่นอนสำหรับที่นี่ ย้ำว่าที่นี่เน้นการปฏิบัติจริงนะคะใครมีอะไรสงสัยมีไหมคะสำหรับการเรียนวิชาบัญชี
ไม่มีค่ะ
โอ้ เรียนบัญชีได้อะไรมากกว่าที่คิดนะเนี่ย บางคนบอกว่าได้แค่เครดิตเดบิต แต่ที่จริงไม่ใช่เลยเนาะ ล้ำจริงอะไรจริง
ใช่ค่ะแน่นอนเรียนบัญชีที่เซนต์นีโอนะคะ
อ่าคุณครูเห็นพี่อู๋ไหมคะ
อ๋อเห็นเดินผ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเดินไปแล้วเลี้ยวขวานะคะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เห็นพี่อู๋ไหมคะ อ้าวน้องฟอยมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่เจ๊ไม่รู้จริงเหรอว่าหนูเรียนการตลาดอยู่ที่นี่
เรียนสาบานว่าเรียนเห็นไลฟ์ขายเครื่องสำอางอยู่เนี่ยนะ
โอ๊ยเจนี่โลกเขาไปไกลไหนตอนไหนกันแล้วที่หนูทำอยู่เนี่ยมันคือรายวิชาการขายออนไลน์หรือ marketing ออนไลน์รู้จักปะ
ใช่ค่ะ ในสังคมสมัยยุค ห้าจี นี้นะคะ อะไรอะไรก็เป็นออนไลน์ไปหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายเครื่องสำอาง ขายน้ำพริก หรือว่าจะขายเสื้อผ้านะคะ แค่เราคลิกคลิกจิ้มจิ้มเนี่ยก็ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ด้วยสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้นะคะ จะออกไปไหนมาไหนทีเนี่ยก็น่ากลัวเนาะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็เลยผุดขึ้นเป็นแบบเพจเลยค่ะ ฉะนั้นเราก็เลยสอนเทคนิคการขายออนไลน์ให้กับนักศึกษานะคะ จะขายยังไงให้ขายได้นะคะ แล้วก็จะมี อ่า picture ยังไงในการขายนะคะ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดมากที่สุดนะคะ เราสอนให้รู้หลักการตลาดและการสื่อสารผ่านทางดิจิตอลทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้ววันนี้เราทำการไลฟ์สดผ่าน Facebook นะคะ เป็นการฝึกประสบการณ์จริงให้เรียนรู้ทฤษฎีและฝึกปฏิบัติ
ราคาตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีโปรโมชั่นตอนนี้อยู่นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะทุกคนใครสนใจนะคะก็ทักแชทมาได้นะคะบวกบวกกันมานะคะเราสต็อกเยอะมากนะคะเรามีแอดมินตอบแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบคนนะคะของเราแบบเป็นโรงงานเป็นโกดังเลยนะคะตอนนี้ นี่นะคะ
โอ้มาแล้ว
ใครสนใจก็ทักมานะคะนี่ค่ะสินค้า
มีลูกค้าทักมาแล้วนะคะ
เขา ซี เอฟ กันเต็มแล้วนะคะทุกคนนะคะอย่าลืม ซื้อกันนะคะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะ
โหสาขาบัญชีไปแล้วสาขาการตลาดไปแล้วนี่คงเป็นสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจสินะ
มาหาใครคะ มาเข้ามาเอ้าเป็นนักเรียนใหม่สิเนี่ย แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย พรุ่งนี้ต้องแต่งตัวให้ถูกต้องตามระเบียบของวิทยาลัยนะคะ มามาเธอเข้ามานี่ค่ะ อ่ะ นั่งตรงนี้นะคะ
ค่ะ อ้าวนี่ครูสอนอยู่ทำไมมานั่งช้อปปิ้งออนไลน์แล้วเนี่ย
อ๋อ ก็นี่แหละค่ะเรียนอยู่ เพราะว่าครูเขาสอนการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่เรามีเด็กนักเรียนเรียนสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เป็นการเรียนการสอนแบบเทคโนโลยียุคใหม่นะคะ เด็กนักเรียนจะต้องมีความรู้ความสามารถในด้านการใช้เทคโนโลยีมากเป็นพิเศษ เพื่อให้สอดคล้องและก็ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานนะคะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ด้วย วันนี้คุณครูก็เลยสอนในเรื่องการทำเว็บ เขียนเว็บเบื้องต้นนะคะ โดยใช้ Next Web Easy คือทางด้านหน้าจอตรงนี้นะคะ
โห มัน Amazing มากเลยค่ะคุณครู ที่นี่เขาเน้นการเรียนการสอนแบบให้ทันต่อโลกปัจจุบัน และบางอย่างล้ำหน้าไปอนาคตเลยนะเนี่ย เอ๊ะว่าแต่คุณครูเห็นพี่อู๋ไหมคะ
อ๋อ คุณครูเห็นอยู่ห้องโสตนะคะ
อ๋อ ห้องโสตไปทางไหนคะ
ตรงไปออกประตูนี้ไปนะคะ ตรงไปแล้วอยู่ทางด้านขวามือนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Um, next week, I would like to listen start sharing from our class. Are you ready?
Yes.
Sure. Hmm, good.
Wow! Are you foreigner?
No, I'm Thai. I'm a new teacher here.
โอ้สำเนียงเป๊ะมากเลยค่ะ เก่งจังเลย ที่นี่น่าเรียนจังเลยนะคะ มีแต่คนเก่งๆอ่าว่าแต่ Where is พี่อู๋
Oh, over there.
อ๋อ
Thank you.
Thank you. สวัสดีค่ะ โห ที่นี่มีทหารมาสอนได้วยเหรอคะ
อ๋อผมไม่ใช่ทหารครับผมเป็นผู้กำกับนสทครับ
นสทคืออะไรอะคะ
นักศึกษาวิชาทหารหรือนสทคือบุคคลที่เข้ารับการฝึก ตามกระทรวงกลาโหมเลยครับก็คืออย่างจังหวัดเพชรบูรณ์เราก็จะขึ้นตรงกับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบหก โดยผู้ที่ดูแลของนสทจังหวัดเราก็คือหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน หรือนรด ซึ่งขึ้นตรงกับฝ่ายกิจการพิเศษ กองทัพบก บุคคลทั่วไปเรียกว่ารดครับ
โอ้ยน้องๆใส่ชุดเท่จัง มีผู้หญิงเรียนด้วยเหรอคะ
มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายครับแต่อาการที่จะมาเป็นนักศึกษาวิชาทหารได้จะต้องเข้ารับการผ่านการคัดเลือกโดยจังหวัดเพชรบูรณ์เรา จะมี หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ที่จะเข้ามาคัดเลือกตามหลักสูตรนี้ครับจึงจะได้เป็น แล้วเรามาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ลืมเลย แอนมาหาพี่อู๋ค่ะ เห็นพี่อู๋ไหมคะ
อ๋อ
มีคนบอกว่าพี่อู๋อยู่ช็อปช่างไฟค่ะช็อปช่างไฟทางไหนคะ
อ๋อช็อปช่างไฟอยู่ด้านนู้นครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอโทษนะคะ เห็นพี่อู๋มาทางนี้ไหมคะ
อ๋อไม่เห็นนะครับพี่อูเห็นแต่พี่โอเล่สุดหล่อเนี่ยครับ
โอ้คุณเอ๋ก็ว่าไปไปครับเดี๋ยวเชิญขึ้นเลยครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวช่วยดูนิดหน่อย
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อพอดีจะพาเด็กไปแข่งขันทักษะของภาคเหนือครับ
แข่งทักษะคืออะไรเหรอคะ
อืมก็คือโดยการที่เรานะอ่าพานักศึกษาที่มีความรู้แล้วก็มีทักษะของตัวเองไปแข่งขันโดยที่การวัดระดับนะครับระดับความสามารถของแต่ละคนโดยที่มีคะแนนจากส่วนกลางแล้วก็มีคณะกรรมการกลางเป็นผู้ให้คะแนนครับ
โห ดีจังค่ะ ที่นี่มีการส่งเสริมพานักศึกษาออกไปแข่งขันกับภายนอกด้วย แล้วช่างไฟฟ้ากำลังจบไปทำงานอะไรบ้างคะ
อ๋อนอกจากช่างไฟฟ้าจะน่าสนใจนะครับครูช่างไฟฟ้าก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ปัจจุบันนะครับ ไอ้ตามบ้านของเราอ่ะอุปกรณ์ทุกอย่างจะประกอบไปด้วยไฟฟ้าทั้งนั้นทั้งหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการดำรงชีวิตทีเนี้ย การที่เราศึกษาต่อช่างไฟฟ้าเราก็สามารถต่อยอดไปได้เพราะว่า กรณีที่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าของบ้านเราเกิดเสียหายขึ้นมา เราก็ต้องอาศัยช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญการในการ service หรือว่าบำรุงรักษาทีเนี้ยการที่เราศึกษาต่อช่างไฟฟ้าเราก็สามารถต่อยอดไปศึกษาต่อในระดับวิศวกรไฟฟ้า แล้วก็ไปเป็นวิศวกรไฟฟ้าได้เลยนะครับ
แล้วจะเรียนไฟฟ้านี่ต้องมีพื้นฐานอะไรมาก่อนไหมคะ
อ๋อไม่ต้องนะครับเพราะว่าทางเราอ่ะได้มีการปูพื้นนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาในต่อในระดับปวชของที่นี่เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่เริ่มต้นพื้นฐานของช่างไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อ สาขานี้ก็น่าสนใจแฮะ ว่าแต่คุณครูเห็นพี่อู๋ไหมคะ พี่อู๋ที่อ่ะกล้ามใหญ่ๆอะค่ะ
เอ๊ะตะคุยอยู่แถวๆนี้แหละ สงสัยจบไปจบช่างยนต์มั้งดูเอานะเออดูเอา
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย วิวก็ดีนะ น้องคะน้องคะรบกวนถ่ายรูปให้พี่หน่อยค่ะ พี่จะเอาลงไอจี
ได้ครับ
ค่ะ เอาสวยๆนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณค่ะ โอ้ย มาเจอกันจักเทียพี่อู๋เนี่ย โทรไปก็บ่รับสายจักว่าไปอยู่ใด พี่อู๋ พี่อู๋คะ พี่อู๋
มาหาใครครับ
อ้าวมาหาพี่อู๋ค่ะพี่อู๋ที่หล่อๆซิกแพคแน่นๆนะคะ
ที่ตรงนี้มีคนหล่อกว่าผมด้วยเหรอครับ
โอ้ยครูช่างนี่ก็ปากหวานจริงๆเมื่อกี้ก็ช่างไฟมาแล้วมาเจอครูช่างยนต์อีก เอ๊ะไหนๆก็เมื่อกี้หาความรู้เรื่องการทำงานในสายช่างไฟมาแล้ว แอนอยากรู้ว่าค่ะว่าอ่าสายช่างยนต์จบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างคะนอกจากเปิดอู่อย่างเดียวเหรอคะ
จบไปไม่จำเป็นต้องเปิดอู่ก็ได้นะครับก็คือจบไป ทำงานตามศูนย์บริการรถยนต์ทั่วประเทศหรือตามโรงงานอุตสาหกรรม ต่างๆนะครับ
ในส่วนใหญ่นะครับ วิชาสาขาช่างยนต์ของเรานะครับเราจะสอนเกี่ยวกับอันนี้มันเป็นวิชางานจักรยานยนต์ มันอันนี้ก็คือเครื่องจักรยานยนต์ครับเราจะสอนเกี่ยวกับการบำรุงรักษา การเช็คตรวจสภาพหรือว่าการถ่ายของเหลวก็ต่อไปก็จะเป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณประมาณนี้เนาะเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนี่ เราจะสอนเกี่ยวกับ การบำรุงรักษานะครับถ่ายถ่ายของเหลวหรือว่า ปรับแต่งหรือว่าตรวจเช็คสภาพต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเราก็จะสอนเกี่ยวกับการบำรุงรักษาการถ่ายของเหลวหรือว่าการถอดประกอบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับถ้านักเรียนมาเรียนกับเรานะครับก็ จบไปนี่มีงานทำแน่นอนครับ
ฮัลโหล พี่อู๋เหรอคะ โอ้ยแอนโทรหาตั้งนานคือแอนจะมาคุยกับพี่อู๋เรื่องพาน้องมาสมัครเรียนที่นี่อะค่ะ แล้วพี่อู๋อยู่ไหนล่ะคะ อ๋อโอเคค่ะค่ะ ให้แอนไปหาที่ห้องทำงานผู้อำนวยการเหรอคะ โอเคค่ะเจอกันค่ะ จะมาถามแค่เรื่อง สมัครเรียนทำไมต้องให้ไปคุยกับผอนั่นเนี่ย ขอโทษนะคะ
ครับมาพบผู้อำนวยการใช่ไหมครับ
มาหาพี่อู๋ค่ะ
นั่นแหละครับผอสุดหล่อของเรา เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่อู๋เอ้ยไม่ใช่ผอแอนเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าพี่อู๋เป็นผอที่นี่อ่าแอนเห็นพี่อู๋มีความรู้เรื่องการเรียนสายอาชีพแอนก็เลยจะมาขอข้อมูลกับพี่อู๋อะค่ะ แอนอยากให้น้องเรียนสายสามัญนะคะแต่น้องแอนนะสิคะจะเรียนสายอาชีพพี่อู๋พอจะแนะนำให้แอนเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนสายอาชีพให้มากขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับน้องแอน ผมคือพี่อูเองนะครับ หรือผอหรือผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีเซนต์นีโอหรือ เอส เทค นะครับ แต่ก่อนอื่นพี่อูขอแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการให้น้องแอนได้รู้จักพี่อูอีกครั้งนะครับ พี่อูชื่อจริงชื่อว่านายคมธนูควรประเสริฐ อ่าเป็นผอของวิทยาลัยเทคโนโลยีเซนต์นีโอนะครับสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษานะครับ น้องแอนมีคำถามที่ว่า น้องแอนอยากให้น้องของน้องแอนเนี่ยเรียนสายสามัญ แต่น้องของน้องแอนเลือกที่จะเรียนสายอาชีพ เดี๋ยววันเนี้ย พี่อู๋จะมาบอกถึงเหตุผลว่า อะไรคือข้อดีของการเรียนสายอาชีพหรือสายอาชีวะนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการเรียนสายอาชีพเนี่ยเปรียบเสมือน option option นะครับหรือทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะศึกษาต่อเพื่อจะนำองค์ความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต เป็นทางเลือกของคนรุ่นใหม่ครับที่เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเรียนสายสามัญม สี่ ถึงม หก แต่เรายังมีอีกหนึ่งทางเลือก ก็คือปวชนั่นเองเรียนสามปีเช่นเดียวกัน และนี่ พี่อู๋ได้สรุปข้อดีทั้งห้าข้อนะครับของการเรียนสายอาชีพมาให้น้องแอนได้รู้ไว้ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกนะครับข้อที่หนึ่ง การเรียนสายอาชีพมีหลากหลายสาขาอย่างที่น้องแอนได้ไปเยี่ยมชม ตามสาขาต่างๆนะครับ เอส เทค ของเรามีกันด้วยกันถึงห้าสาขานะครับสาขาที่หนึ่งบัญชีนะครับสาขาที่สองการตลาดสาขาที่สามคอมพิวเตอร์ธุรกิจสาขาที่สี่ช่างไฟและสาขาที่ห้าช่างยนต์ มีหลากหลายสาขา ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ตัวเองถนัดได้ดั่งใจ ข้อต่อไปนะครับข้อที่สองเรียนสามปี ทำงานหรือเรียนต่อ หลังจากที่เรียนสายอาชีพสำเร็จแล้วสามปีผู้เรียนมีทางเลือกที่จะไปเริ่มต้นทำงานก็ได้หรือจะไปเรียนต่อก็ได้นะครับหรือจะทำทั้งสองอย่างทั้งเรียนไปพร้อมๆกับการทำงานก็ได้เช่นกัน ข้อที่สามนะครับ ปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี ก็อย่างตามที่คำบอกเลยนะครับเน้นปฏิบัติมากกว่าจดจำแต่เพียงทฤษฎีผู้เรียนจะได้ลงมือทำจริงๆนะครับ ข้อที่สี่นะครับถ้าให้สังเกตดีๆนี่คือลูกศรที่ชี้ขึ้น ของงาน มีโอกาสในการ หางานได้ง่ายขึ้นเพราะอะไร เพราะการเรียนสายอาชีพเนี่ยจะตอบโจทย์ ตลาดแรงงานที่ต้องการคนที่ทำงานเป็นมากกว่ารู้แต่เพียงทฤษฎีนะครับ ก็คือผู้เรียนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะหางานได้ง่ายขึ้น และข้อสุดท้ายนะครับ ใช้ศัพท์วัยรุ่นหน่อยนะครับ ชิลชิล การเรียนสายอาชีพเนี่ย พี่อู๋การันตีให้เลยว่า มันเรียนง่ายกว่าสายสามัญอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำได้เรียนในสิ่งที่เราเลือกเอง อย่างที่ข้อหนึ่งบอกไว้หลายสาขา เราอยากเรียนอะไรเราก็จะได้เรียนในสิ่งนั้น และเมื่อคนเราเนี่ยอยากจะทำในสิ่งที่เราต้องการ แรงบันดาลใจในการเรียนมันจะเพิ่มมากขึ้น มากกว่าการไปเรียนอะไรก็ไม่รู้ที่เราอาจจะไม่ได้ชอบ ไม่ใช่ความถนัดของเรา และสุดท้าย ก่อนที่พี่อู๋จะลาไปนะครับ เอส เทค ชีวิตโคตรป๊อป แล้วไว้พบกันครับ วันนี้พี่อู๋ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ
โหกระจ่างขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับอ่าการให้ความรู้ในการเรียนต่อในวันนี้ เขียนใบสมัครเลยไหมคะแอนจะให้น้องแอนเรียนที่นี่นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายทองพูนสว่างจิต ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เอกวิชานิติศาสตร์ จบ ประกาศนียบัตรวิชาชีพบัณฑิตวิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ทำไมจะต้องมา เรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเซนต์นีโอ ประการแรกนะครับในเรื่องของงานกิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเรานะครับ ส่งเสริมให้ผู้เรียน พัฒนาในเรื่องของด้านกีฬา และดนตรีนะครับ เราส่งเสริมกีฬาด้านต่างๆเต็มรูปแบบเลย และ เราจะมีห้องซ้อมดนตรีเอาไว้ให้นักศึกษานะครับที่ สนใจเกี่ยวกับดนตรี เราก็จะมีการติดตามดูแลผู้เรียน เป็นสำคัญเลย โดยเฉพาะอาจารย์ที่ปรึกษานั้น จะต้องรู้ประวัตินักศึกษาทุกคนเลยนะครับ ในกรณีที่ไม่มาเรียนหรือหายไปเกินสามวันนั้น อาจารย์ที่ปรึกษาก็จะติดตามแล้วก็โทรสอบถามจากผู้ปกครองโดยตรงเลย เรื่องของการแนะแนวการจัดหางาน การปฐมนิเทศ การส่งเสริมอาชีพ ทางวิทยาลัยเราส่งเสริมเต็มที่เลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เราก็จะเน้นให้ผู้เรียนไปฝึกตามสาขาที่ผู้เรียนเรียนโดยตรงเลย โดยเฉพาะ วิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสาขาบัญชีการตลาดคอมพิวเตอร์ ช่างยนต์ช่างไฟนะครับ ให้ผู้เรียนไปฝึกตามสถานประกอบการที่ผู้เรียน ได้ เรียนมาโดยตรงเลยนะครับอะไรเรามีการออกสู่ชุมชน ออกไปซ่อมบำรุง ให้กับชุมชนนะครับใครมีอุปกรณ์ใด เสียนะครับก็สามารถเอามาให้วิทยาลัยเราซ่อมให้ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านวิชาชีพโดยตรงเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทธิราพิเศษฤทธิ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีเซนต์นีโอ จบการศึกษาระดับปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จบหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู และหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตบริหารการศึกษา ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ทางด้านการศึกษาของท่านประธานบริหารโรงเรียนในเครือเซนต์มาริอา ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีเซนต์นีโอจึงได้จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเก่ง ดี มีความสุข เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาจะต้องขยายขอบฟ้าแห่งความรู้ให้นักศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อหน้าที่ที่รับผิดชอบ และให้เขาสามารถใช้ชีวิตในอุดมคติได้ ชีวิตในอุดมคติในที่นี้ก็คือชีวิตของคนที่เก่ง ดี และมีความสุข ซึ่งในบรรดาองค์ประกอบที่กล่าวมาข้างต้น เราให้ลำดับความสำคัญกับความสุขมากที่สุด เพราะความสุขนอกจากจะเป็นพื้นฐานของชีวิตแล้ว ยังเป็นพื้นฐานของความเก่ง ความดี เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข มาเรียนกับเราสิคะ เซนต์นีโอ คุณค่าที่คุณคู่ควร